ไปกันที่โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อครับท่านผู้ชมครับได้จัดขบวนพาเหรดกีฬาสีในโรงเรียนประจำปี 2556 นะครับมีนักเรียนกว่า 900 คนนะฮะรวมพลังแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับรักษาเทิดทูน สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ ที่โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อนะครับได้จัดขบวนพาเหรดเทิดพระเกียรติเชิดชูสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับด้วยการรวมพลังของนักเรียนในระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถมปีที่ 6 นะฮะจำนวน 978 คนนะครับออกเดินรณรงค์ให้คนไทยรักกันในสถาบัน มีการนำขบวนโดยธงชาติและธงธรรมจักรนะครับที่แสดงถึงพระพุทธศาสนาต่อด้วยขบวนพระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขบวนอนุบาลดารณีก้าวเข้าสู่อาเซียนนะฮะแล้วก็ขบวนนักกีฬากลุ่มสีต่างๆแห่ไปตามถนนสายสำคัญในเทศบาลเมืองท่าบ่อนะครับแล้วก็สิ้นสุดณลานกีฬาโรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อรวมระยะทาง 1 กิโลเมตร โดยมีนายทศพรใจขานครับผอ.โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อเป็นประธานในการเปิดพิธีกีฬาสีภายในนะครับประจำปี 2556 แล้วก็มีผู้ปกครองเข้าร่วมชมและเชียร์ลูกหลานของตัวเองจำนวนมากทีเดียวฮะ โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อนะครับได้จัดกิจกรรมกีฬาสีภายในประจำปี 2556 นี้นะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักกีฬาทุกคนเนี่ยนะครับทุกระดับได้ทดสอบสมรรถภาพของตนว่าตนเองเนี่ยมีความสามารถมากน้อยเพียงใดนะครับเพื่อให้นักกีฬากองเชียร์ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาทุกประเภทนะครับตามความสามารถความถนัดของแต่ละคนนะครับเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสีของนักกีฬาทุกระดับชั้นนะครับเพื่อให้นักกีฬาได้รับความสนุกสนานฝึกฝนนะครับความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาด้วยรู้แพ้รู้ชนะและก็รู้อภัยนะครับ โดยได้แบ่งออกกีฬาเป็น4คณะนะครับเป็น4สีนะครับได้แก่สีแสดสีเขียวสีแดงสีฟ้านะครับมีประเภทกีฬาทำการแข่งขัน10ประเภทได้แก่ชักเขย่อวอลเลย์บอลนะครับอันเดอร์บอลวงนะฮะปิดตาตีปี๊บแข่งเรือบกนะครับวิ่งเปรี้ยวตะกร้อวงวิ่งผลัดซุปเปอร์แมนนะครับตีกอล์ฟแล้วก็เป่าลูกโป่งด้วยฮะ